นี่คืองานที่มีชื่อว่างานมหกรรมอัตลักษณ์วัฒนธรรมชายแดนใต้ เทศกาลเสน่ห์วัฒนธรรมนะครับและนี่ก็คือจังหวัดนราธิวาส ในงานก็มีบูธอาหารนะครับให้เลือกซื้อเลือกทานสินค้าอาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ของเก่าๆให้ชมนะครับนี่ก็คือน้ำนะครับที่ขายกันในนี้
Buat gelok. Pakai air gelok. Lah, lepas tu jual kali gelok lah. Oh. Sampai habaq kali gelok. Boleh gelok ke bakar ke dah? Wah. Ni tempat luar gelok ni. Tempat luar gelok. Oh. Baik, assalamualaikum. Wak wak gelok. Ah, ni tempat wak gelok ni. Alah, bukan bapak wak gelok ki. Hmm. Eh, boleh nak terang? Betul ke? Ni. Eh. Ada apa kagak dah wak?
Ya dulu sembilan kagok.
Sembilan kagak. Lah ni.
Ni
Ha?
jadi dua kagok tak boleh buat.
Ha.
Telur dengan genok. Suat.
Ha.
Boleh buat sampai buyung ni ya.
Ah, boleh buyung dipanggil buyung ni.
Ni buyung.
Ah, ni buyung.
Ha, ada buyung, belango,
Oh. Ha.
tebago, kalileng,
Ha. Ha.
anak batik, geluk.
Oh, hei. Ni cara-cara buat yang ni dah.
Ni cara buat.
Zaman dulu ke zaman tak ada enjin je buat lah no.
Ya pusing sore.
Pusing sore buat sore.
Ha, pusing sore.
Oh, ni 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 ni. Ha, terah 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 ha. Dah apa ya ni? Eh, buat gelok tu dah.
Buat ah, kalileng ni mudah.
Ah.
Kalileng.
Apa kali leng? Eh.
Ha, nak boleh lai boleh sikit.
Ah, ah tu lah ya tu. Ah, sudah. Sudah. Oh.
งานนี้จบไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเก็บภาพบรรยากาศในงานและความประทับใจในงานมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับถ้าจะมาเที่ยวกันใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวอยากมาเที่ยวก็คงต้องรอปีหน้านะครับนี่นะครับอาหารการกินมากมายนะครับนี่นะครับมีทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็นี่คือจักสานนะครับของกลุ่มชาวบ้านนะครับนี่มีทุกอย่างอาหารโจ๊กนะครับมีไก่กอและนะครับนี่ มีผ้าบาติกสวยๆให้ชมให้ซื้อนะครับมีกริดนะครับนี่ก็คือกริดที่มาโชว์กันในงานนะครับมีมุมกริดแล้วก็มีเกี่ยวกับอุปกรณ์เพื่อสุขภาพนะครับที่นวดเท้านวดแขนต่างๆนะครับมีการแสดงบนเวทีด้วยครับมีการโชว์จำปะสีรัตนะครับนี่ก็คือการโชว์จำปะสีรัต ว่าวก็มีนะครับมีบูธว่าวนะครับสาธิตการทำว่าวแล้วก็จำหน่ายว่าวนะครับนี่นะครับก็เดินชิวๆนะครับนะครับนี่ก็มีการ สถานที่จำลองต่างๆนะครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับนี่นะครับก็เป็นงานวัฒนธรรมนะครับ สำหรับบูธเสื้อผ้านั้นถือได้ว่าเป็นบูธที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเป็นผ้าบาติกแล้วก็ผ้าที่กลุ่มต่างๆนะครับได้ชุมชนต่างๆได้ทำเพื่อจำหน่ายนะครับอาหารก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นอาหารสมัยเก่าหรือว่าสมัยปัจจุบันนะครับก็มีจำหน่ายในงานนี้ด้วยนะครับนี่นะครับก็คือไส้อั่วนะครับอ่าก็ไก่ย่างเนื้อย่างนะครับก็มีนะครับนี่หอมกรุ่นกันทั้งงานนะครับไม่ว่า จะไปมุมไหนก็น่าสนใจทุกมุมนะครับนี่นะครับเด็กๆก็ต้องวิ่งมาตรงนี้นะครับบูธว่าวนะครับมีขนมโบราณตรงนี้นะครับขนมโบราณที่หากินยากก็จะหากันในนี้ได้นะครับแล้วก็และนี่ครับชุดสมัยโบราณนะครับชุดบานงนะครับแล้วก็มี งานเสวนานะครับเวทีเสวนาต่างๆเกี่ยวกับวิชาการเกี่ยวกับ เรื่องราววัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีเครื่องดนตรีโบราณนะครับนี่น่าสนใจกันทุกมุมกันเลยนะครับเดินชิวๆนะครับ